ช่วง 6 เดือนข้างหน้าอนาคตของคุณจะเป็นยังไง ช่วง 6 เดือนข้างหน้านี้นะคะคุณจะมีความคิดนะคะติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณคิดมากแล้วก็กำลังขุ่นคิดเรื่องเหล่านั้นอยู่นะคะ ใน 6 เดือนนี้นะคะคุณจะเป็นผู้น่าเกรงขามนะคะจะมีผู้คนให้ความเคารพคุณนะคะยำเกรงคุณนะคะคุณอาจจะคิดหาวิธีเก็บสะสมเงินนะคะหรือว่าหาช่องทางหาลู่ทางในการเพิ่มรายได้ของคุณนะคะ คุณจะได้พบกับผู้คนที่มีความเมตตากับคุณนะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเมตตากับคุณนะคะ คุณจะมีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะคะ คุณจะสามารถสั่งการได้นะคะหรือว่าเป็นหัวหน้างานได้นะคะสามารถ ให้ผู้อื่นช่วยเหลือคุณได้นะคะคุณจะสามารถมีทางเลือกได้หลายหลายช่องทางนะคะหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณให้คุณได้เลือกให้คุณได้คิดไตร่ตรองนะคะในอนาคตข้างหน้านะคะ